กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Review Go Saw ครับผม วันนี้ผมได้ชุดทดสอบมาครับ ยี่ห้อเมทาหรือภาษาอังกฤษเรียกว่าไมท่าครับ เป็นชุดทดสอบสารไมทราไจนีนในพืชกระท่อมครับ นี่เลยพืชกระท่อมที่ทุกคนเห็นอยู่ นี่คือใบกระท่อมสดที่มีจำหน่ายตามข้างทางที่เราเคยขับรถผ่านและเห็นนั่นเองนะครับ ผมก็เลยลองไปสุ่มมา 3 ร้านนะครับ โดยจะมาดูกันนะครับว่าแต่ละร้านเนี่ยร้านไหนมีสารไมทราไจนีนเข้มข้นมากที่สุดครับ และแน่นอนเลยครับว่าวันนี้ถ้าผมอธิบายแบบวิชาการท่านผู้ชมจะไม่ได้ความรู้ครับ ผมต้องให้ผู้เชี่ยวชาญที่จะมาให้ความรู้กับคุณผู้ชมได้นะครับ ขอเชิญคุณเหมียวครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณเหมียวนะครับวันนี้คุณเหมียวจะมาให้ข้อมูลของเราว่าไมท่าไจนีนคืออะไร
ไมท่าไจนีนค่ะ
ขอรบกวนเถิบมาด้านนี้ดีกว่า
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวจะได้สะดวก อันเนี้ยคือใบกระท่อมที่ปลูกเป็นไร่ปลูกเป็นฟาร์มหรือยังไงฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คือใบกระท่อมเหล่านี้นะคะ จะปลูกเป็นไร่นะคะ หรือว่าเราจะปลูกเองส่วนตัวก็ได้ค่ะ
เป็นต้นขึ้นมาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แต่แค่ว่าความสำคัญก็คือว่าใบกระท่อมเนาะอย่างที่เราเคยทราบกันนะคะ ว่าเวลาที่เราทานพวกกระท่อมนะคะ มันจะทำให้เรารู้สึกมี energy ทำให้เราดีดนะคะ รู้สึกมีแรงถูกไหมคะ ซึ่งสารสำคัญที่ทำให้เกิดความรู้สึกเหล่านี้ค่ะ เขาเรียกว่าสารอินโดอัลคาลอยด์นะคะ
โอ้
ซึ่งไอ้เจ้าอินโดอัลคาลอยด์เนี่ยจริงๆอ่ะมันมีหลายตัวมากเลยแต่ตัวที่มีอยู่มากที่สุดนะคะในพืชกระท่อมนะคะ
ครับ
เขาเรียกว่าไมทราไจนีนในอุตสาหกรรมทั่วไปนะคะ หรือว่าการที่เราอยากวัดประสิทธิภาพของตัวใบกระท่อมนะคะ แน่นอนว่าเราก็อยากรู้ว่าเจ้าไมทราไจนีนน่ะมันมีอยู่มากน้อยแค่ไหน
หมายถึงว่าไมทราไจนีนเนี่ยมันจะอยู่ใน
ถูกไหมคะ ใช
ใบกระท่อม
่ นะคะ หรือว่าเกษตรกรเองเนี่ยสามารถใช้เช็คได้นะคะว่าเอ๊ะดินที่เราปลูกปุ๋ยที่เราปลูกจนต้นกระท่อมเนี่ยมันโตขึ้นมาในระดับหนึ่งเนี่ย
อ่า อ่า อืมอืมอืม
แล้วเราเอาไปขายนะคะ หรือว่าเราเนี่ยจะเอาไปต้มดื่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
ฤทธิ์ของมันเนี่ยจะดีไหมนะคะ ก็สามารถที่จะวัดตรวจได้นะคะ จากการใช้พวกชุดตรวจพวกนี้ค่ะ
คุณเหมียวบอกว่าในใบกระท่อมเนี่ยมันจะมีสารชนิดหนึ่งที่เรียกว่าไมทราไจนีน
ใช่
ใบกระท่อมทุกใบ
จะมี
ทุกฟาร์มทุกที่ส่งมาจากตรงนั้นตรงนี้ตรงโน้นไม่ได้หมายความว่าแต่ละที่จะมีไมทราไจนีนระดับนี้
ถูกต้องค่ะ
แต่ละที่จะมีความต่างสูงต่ำกลาง
ถูกต้องค่ะ
เราต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเข้าสู่ร่างกาย
ถูกต้องค่ะ
ยิ่งมีสารพวกนี้เยอะทำให้ร่างกายเรา active ใช้คำนี้นะฮะ active นะครับและแน่นอนเลยครับเราจะเอาใบกระท่อมพวกนี้มาดม
ถูกต้องใช่ มาต้ม
เคี้ยวตอบไม่ได้เราตอบไม่ได้ว่ามันมีไมทราไจนีนมากน้อยแค่ไหน
ใช่ค่ะ
แน่นอนเลยครับก็ต้องขอบคุณคุณลูกค้าที่น่ารักนะครับที่ส่งสินค้ามาให้เรารีวิวนะครับนี่เลยครับชุดทดสอบสารไมทราไจนีนในพืชกระท่อมครับนี่คือคำอธิบายของกล่องนี้นะครับโดยที่นักวิจัยของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับเป็นคนออกแบบแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานชิ้นนี้ขึ้นมา และตอนนี้ออกมาจำหน่ายในรูปแบบผลิตภัณฑ์ที่ทุกคนสามารถใช้งานได้แล้วครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะให้คุณเหมียวเนี่ยช่วยแกะแล้วก็ทดลองใช้งานให้ดูว่า
ได้เลยค่ะ
เวลาการตรวจไมท่าหรือว่าไอตรวจไมทราไจนีนเนี่ยมันตรวจยังไง
ได้เลยค่ะ
นะครับผม
ในกล่องนะคะ ในกล่องมันก็จะมีพวกคำอธิบายเนาะว่าเราใช้ยังไงดังนั้นเนี่ยแน่นอนว่าง่ายนะคะง่ายต่อการใช้นะคะเราก็สามารถดูตามขั้นตอนได้เลยนะคะ
ก็คือจะมีคู่มือการใช้งานให้และที่สำคัญเลยนะครับ
ถูกต้อง
เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้ description นี้เลย มีซองฟอยล์ในข้างในบรรจุเป็นอะไรบ้างเอ่ย
ใช่ค่ะในซองฟอยล์พวกนี้นะคะเขาจะบรรจุสารที่ทำหน้าที่ในการสกัดเนาะมันก็เลยจำเป็นต้องใช้เป็นซองทึบแสงนะคะ
ก็คือหมายความว่าเขาเดินมาแล้วเอาขาไปแหย่ใช่ไหมฮะ
ไม่
คนละสกัดใช่ไหมฮะ
คนละสกัดค่ะ <laughs> เป็นน้ำยาเคมีที่ใช้สกัด
อ๋อเป็นน้ำยาสกัดนะฮะ
อันนี้ก็จะเป็นแถบนะคะในการวัดนะคะเพราะว่าการวัดสารพวกไมทราไจนีนนะคะจากชุดตรวจเขาจะเป็นการวัดปริมาณเนาะว่าเราเนี่ยมีไมทราไจนีนมากน้อยแค่ไหนถ้าเข้มมากสุดก็แสดงว่าเราได้สารไมทราไจนีนที่สูงแสดงว่าการปลูกของเราเนี่ยปลูกค่อนข้างดีคุณภาพใบเราค่อนข้างดีนะคะ
อ๋อ คือหมายความว่ายิ่งค่าสูงอ่ะแสดงว่ามันเป็นคุณภาพถ้าคือคุณภาพมันดีอ่ะมันจะยิ่งมีค่าตัวเนี้ยเยอะ
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ
แล้วนอกจากนั้นมีอะไรอีกครับคุณเหมียวครับ
อันนี้ก็จะเป็นน้ำยาสกัดนี้ก็คือเราก็จะใส่ตัวพวกผงหรือว่าตัวน้ำหลังจากการต้มอะไรต่างๆของกระท่อมเข้าไปในนี้เพื่อสกัดเอาสารสำคัญออกมาเนาะ
อืม อ๋อ น้ำกระท่อมที่ต้มไปเนี่ยเอามาใส่ในสารสกัดตัวนี้
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เพื่อเอาไปทำอะไรต่อครับ
เนี่ยค่ะก็มาสกัดนะคะแล้วก็ ในชุดทดสอบนะคะเขาก็จะมีพวกหลอดหยดเนาะบางครั้งเราอาจจะแบบเทอะไรเงี้ยมันจะหกนะคะก็จะใช้ดูด
อ๋อการเสี่ยงแปลกปลอม
ถูกต้องนะคะแล้วก็จะมีพวกช้อนนะคะในการตักนะคะแต่ว่าถ้าเป็นเครื่องดื่มเราต้มมาแล้วนะคะหรือว่าเป็นแบบเราเอาตัวผงเนี่ยไปบดนะคะไปอบแห้งนะคะหรือว่าเป็นผงหยาบหรือว่าบางท่านอาจจะทำเป็นลักษณะเหมือนชาใส่ซองหรืออะไรก็ตามอะค่ะอันนั้นตรวจได้แต่ว่าใบสดมันยังอยู่ในขั้นของการพัฒนาแล้วก็การวิจัยอยู่
อืม อ่ะแล้วยังไงมีอะไรซ่อนอยู่อีก
โอเคแล้วก็ในกล่องนี้นะคะถ้าใครที่ซื้อไปนะคะก็จะมีเป็นลักษณะของเซ็นเซอร์เนาะเซ็นเซอร์เนี่ยก็จะเป็นเวลาหลังจากที่เราใส่สารสกัดใช่ไหมคะแล้วเราหยดเข้าไปนะคะมันก็จะเกิดการเปลี่ยนสีถ้าไม่เปลี่ยนสีก็แสดงว่าไอใบกระท่อมของเราเนี่ยอาจจะมีไมทราไจนีนน้อยไปหน่อยนะคะหรือว่าถ้าใครหยดมาปุ๊บโหสีเขียวเข้มเลยแสดงว่าคุณภาพของกระท่อมเนี่ยดีมาก
อ๋อ ขออนุญาตคุณเหมียวตรงนี้เป็นเจลเป็นน้ำเป็นวุ้นเป็นอะไรฮะ
นะคะเรา มันเป็นลักษณะของเจลค่ะเป็นวุ้นทางเคมี
โอ้ย เทได้ด้วยโอ้คว่ำได้ด้วยไม่หกด้วยนะฮะ
ใช่ไม่หกนะคะลักษณะแบบเหมือนปีโป้เนาะเป็น
กินได้ไหม
สารเคมีไม่ได้นะคะ
กินไม่ได้นะฮะก็คือตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายหลังจากที่เราสกัดจากน้ำยาสกัดมาแล้วแล้วเราก็หยดสารทดสอบประมาณ
วุ้น ถูกต้องค่ะ กด
1-2 หยด
เดี๋ยวขั้นตอนวิธีการเดี๋ยวเราก็จะทำให้ดูนะคะ
ได้เดี๋ยวคุณเหมียวจะสาธิตวิธีการทำให้ดูนะครับและแน่นอนเลยครับคุณผู้ชมครับในกล่องนี้ไม่ได้มีมาแค่เซตเดียวนะครับเรามีข้างในอีกนะครับอีก4ชุดนะครับนี่เลยอีก4 ชุดนะครับรวมของที่คุณเหมียวแกะไปก็คือใน1กล่องเนี่ยจะได้ถึง5ชุดเลยนะครับทำให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับสามารถเอาไปตรวจได้ถึง5ครั้งเลยอย่างเช่นในกรณีถ้าเกิดเหมือนกับเราทำไร่กระท่อม
อันนี้ด้วย ใช่ค่ะ
แล้วปรากฏว่าเอ๊ะครั้งแรกเราตรวจแล้วเอ๊ะมันยังน้อยอยู่
ยังไม่ผ่าน
เราก็แบบค่อยๆแบบเลี้ยงใส่ปุ๋ยเพิ่มให้น้ำเพิ่มให้ดินเพิ่มแล้วอีกสักเดือน2เดือน3เดือนเรามาตรวจอีกครั้ง
ถูกใช่ค่ะ ใช่
ค่าไมทราไจนีนมันสูงขึ้นแสดงว่าเรามาถูกทางแล้ว
ถูกต้องค่ะ
อันนี้แหละครับจะสามารถให้คุณผู้ชมทุกท่าน หรือว่าคนที่ทำธุรกิจในส่วนนี้สามารถจะได้รู้ว่าคุณภาพของกระท่อมของเราโอเคแค่ไหน และนี่ครับคุณเหมียวครับ ผมเตรียมใบกระท่อมมาจากสถานที่แตกต่างกันนะครับ
ค่ะ
3 เจ้า โดยที่ร้านที่ 1 จะเป็นอันหน้าสุด ผมจะเขียนเลขกำกับไว้ให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ดูนะครับ
ค่ะ
อย่าลืมครับต้นคลิปผมบอกไว้แล้วว่า เราจะมาดูกันว่าร้านที่ 1 2 3 ใครจะได้เป็นแชมป์มาดูขั้นตอนการทำกันดีกว่าครับ
อันดับแรกก็คือใส่น้ำเข้าไปปริมาณ2ลิตร
2 ลิตรนะครับ นี่ผมเตรียมไว้แล้วครับ
ใช่ค่ะ
น้ำขวด 1.5 ลิตร 1 ขวดนะครับ แล้วก็อีก 600 มิลลิลิตรนะครับ รวมแล้วจะเป็น 2.1 ลิตร
อืม
เราจะใช้ 2 ขวดนี้เลย นี่คือการตวง เพราะฉะนั้นทุกร้านเราจะใช้น้ำ
ใช่
2.1 ลิตรเท่ากันนะครับ
อืมใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวจะให้คุณเหมียวไหนๆก็หยิบมาขนาดนี้แล้ว ต้มทั้งหมดเลย
โอเคได้ค่ะ
อ่ะงั้นคุณเหมียวเริ่มได้เลยครับผมช่วยนะ
โอเค
ขออนุญาตนะครับ
ค่ะเราก็เปิดไฟนะคะ
ครับผมก็ต้มให้น้ำเดือดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยใส่ใบลงไป
ใช่ค่ะ
นะครับ เอาละครับคุณเหมียวครับ หลังจากที่เราต้มเสร็จแล้วทั้ง3ร้านนะครับ
อืม ใช
คุณเหมียว่ก็จับแยกออกมาเป็นร้านที่ 1 ร้านที่ 2 แล้วก็ร้านที่3นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะที่สอง ค่ะ
คุณผู้ชมลองสังเกตดูนะครับ สีแต่ละร้านเนี่ย ใบที่ได้ออกมาเนี่ยไม่เหมือนกันเลย
อืมค่ะ
แน่นอนครับใช้คุณเหมียวต้มเสร็จแล้ว ใช้คุณเหมียวตรวจด้วยครับผม
เออได้เลยค่ะ
อ่ะขั้นตอนการตรวจครับคุณเหมียวครับ
มา เอาตัว น้ำกระท่อมนะคะมาใส่สารสกัดนะคะก็เดี๋ยวอันนี้ขออนุญาตใช้อุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์แลบเนาะแต่ว่าถ้าใครที่ไม่มีอุปกรณ์พวกนี้นะคะสามารถซื้อแบบไซลิง3 ml นะคะแล้วก็เราก็ดูดขึ้นมา1มิลลิลิตรอันดับแรกนะคะก็ดูดนะคะ
โอ้ ดูดขึ้นมาแล้วนะครับ
ใส่ลงไปเลยนะคะ ปึ๊บ
อ๋อหมายถึงว่าเอาน้ำกระท่อมที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ยมาใส่กับตัวสารส่กัด
ใช่ ใช
เพราะว่าเหมือนกับเขาจะได้แยกสัดส่วนโมเลกุลอะไรพวกนี้ถูกต้องไหม
ถูกต้องก็คือเขาก็จะสกัดสารที่สำคัญเพราะอย่างที่บอกค่ะว่าในใบหนึ่งใบอ่ะ
อืม
มันมีสารอยู่หลายตัวแต่ว่าสิ่งที่สารที่เราอยากได้จริงๆอ่ะคือไมทาไจนีนเพราะว่ามันคือตัวที่สำคัญที่สุด
ก็คือต้องการ หมายความว่าตัวนี้แหละจะเป็นตัวแยกไมทราไจนีนออกมาให้ชัดเจนมากขึ้น
ถูก ใช่จากตัวอื่นๆนะคะ
แล้วนอกจากนั้นตรงนี้เดี๋ยวถามคุณเหมียวเลยมันต้องทิ้งไว้กี่นาทีครับ
ค่ะ อันนี้ค่ะหลังจากที่เราใส่ไปแล้วใช่ไหมคะตั้งทิ้งเอาไว้นะคะเฉยๆนะคะ3นาทีนะคะ
งั้นขออนุญาตเพื่อไม่ให้เสียเวลาให้คุณเหมียวทำทั้ง2 3แล้วทิ้งไว้ก่อนหลังจากนั้นเราค่อยมาคุยกั้นดีกว่า
ได โอเคได้เลยค่ะ
โอเคงั้นคุณเหมียวทำต่อเซตร้านที่2
จริงๆอ่ะทราบไหมคะพี่โต้ว่าการตรวจพวกนี้จริงๆมันมีการตรวจอีกแบบหนึ่งนะที่สามารถตรวจไมทราไจนีนได้เขาจะเรียกว่าการตรวจแบบ
ครับ
HPLC ซึ่งจะเป็นการเอาไปตรวจใน lab เพื่อดูคุณภาพซึ่งอันเนี้ยบริษัทถ้าบริษัทไหนที่เขาเก็บใบกระท่อมเพื่อไปทำพวกยาถูกไหมเราก็ต้องการสารไมทราไจนีนที่สูงเขาก็จะไปตรวจในระดับห้องปฏิบัติการที่เขาเรียกว่าใช้เวลานานค่าใช้จ่ายแพงเนาะอันนั้นก็กรณีที่แบบว่าจะไปสกัดเป็นพวกยา
เขาเรียกเดี๋ยวขออีกทีนึง เขาเรียกการตรวจนี้เลยนะครับ HPBC
<laughs> HPLC นะคะ ใช่
HPLC คำนี้แหละที่ผมพูดไม่ถูก
พวก ชุดตรวจตรงนี้ค่ะมันก็พัฒนามาให้เราเนี่ยใช้คัดกรองได้เร็วขึ้น เนาะโดยที่เราอาจจะไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องเสียเงินปริมาณมากนะคะในการไปส่งตรวจแบบห้องแลบห้องปฏิบัติการ
HPLC ปกตินี้ใช้เวลากี่วันครับคุณเหมียว
จริงๆก็เกือบอาทิตย์ค่ะ
เป็นอาทิตย์เลยเหรอ
ใช่
แล้วชุดเมทาล่ะครับ <laughs> ขายกันอย่างนี้เลยครับ
<laughs>
แล้วชุดเมทาล่ะครับ
ชุดเมทานะคะก็คือ เราจับเวลา3นาทีปุ๊บแล้วก็
อ่ะ3 นาทีเพื่อแยกสารละลายกับตัวนี้
แล้วเราก็มาหยดใส่เซ็นเซอร์อีก15นาทีรวมเวลาทั้งหมด18นาที
18 นาทีเท่านั้นครับคุณผู้ชมครับ ตรวจได้เหมือนกัน แต่ใช้เวลาสั้นกว่า เดี๋ยวผมจะปล่อยตรงนี้ทิ้งไว้ให้ครบ3นาทีแล้วเดี๋ยวพวกเราจะกลับมาครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับ และตอนนี้เราทิ้งไว้ครบ 3 นาทีเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่ผมไปซนขยับมาให้คุณผู้ชมทุกท่านเห็นได้ชัดขึ้นปรากฏว่ามันล้ม ไม่มีผลอะไรเพราะคุณเหมียวปิดฝาไว้แน่นแล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับผมเนี่ยสังเกตดูวางไม่เท่ากันแล้วผมไม่กล้าจับอีกเดี๋ยวกลัวล้มนะครับ
ค่ะ
ขั้นตอนต่อมาครับคุณเหมียวหลังจากที่แยกสารสกัดจากน้ำกระท่อมตรงนี้เรียบร้อยหมดแล้ว งั้นตรงนี้ผมขออนุญาตเอาหลบได้นะ
อืม ได้ค่ะเคลียร์ได้เลย
เอาหลบได้เลยนะก็ตอนนี้แยกเป็นชุดที่ 1 ชุดที่ 2 ชุดที่ 3 นะครับตามที่คุณผู้ชมเห็น
ใช่ค่ะ <coughs> ใช่ค่ะ
และไฮไลท์สำคัญครับ ยังไงต่อครับคุณเหมียวครับ
ค่ะพอครบ3นาทีนะคะเราก็อย่างที่บอกเนาะว่าในชุดตรวจมันจะมีพวกเซ็นเซอร์นะคะนี้เราก็ประดิษฐ์เนาะโดยการเอามาปักกับพวก ดินน้ำมันนะคะเปิดเจลรอไว้ก่อนเนาะ
นี่คือเซ็นเซอร์
เปิดปุ๊บ
จากจอคุณผู้ชมนะครับ ฝั่งซ้ายมือของคุณผู้ชมนะครับ นี่คือร้านที่1นะครับ ร้านที่2และร้านที่3นะครับ
อันดับแรกนะคะก็คือดูดเนาะการใช้ตัวดูดก็คือเราก็บีบก่อนนะคะพอได้แล้วนะคะก็คือหยดลงไป2หยดนะคะ1 2
เฮ้ย มันเริ่มเปลี่ยนสีแล้วครับ
แล้วก็ ปิดนะคะ
โชว์ให้กล้องหน่อยครับคุณเหมียวครับ
เห็นไหมคะ
มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ
ใช่
มีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ
จากน้ำสีแบบนี้เนาะที่เราหยดไปนะคะชั้นเจลมันจะไม่เปลี่ยนค่ะชั้นเจลที่เป็นสีเหลืองมันก็จะสีเหลืองเหมือนเดิมเนาะแต่ว่าถ้ามันเจอสารไมทราไจนีนมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียว
อ๋อ ถ้าน้ำที่เราต้มหรือใบที่เราเอามาสกัดมันมีไมทราไจนีนน่ะเปลี่ยนสี
ถูกต้องค่ะ
ไม่สีเขียว
ใช่แต่ว่ามันก็ต้องมาดูว่ามันเขียวกี่เฉดเพราะว่ามันมีหลายเฉด
เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันเพราะว่าเพื่อให้ได้ค่ามาตรฐานที่เราตั้งไว้อย่างน้อยต้องทิ้งไว้
ใช่ค่ะ
15 นาที เพราะมันอาจจะเข้มขึ้นหรือจางลงก็ได้
ถูกต้องค่ะ ร้านที่ 2 นะคะ
ร้านที่ 2 ครับ มาดูกัน แล้วก็ร้านที่
ร้านต่อ
3 นะครับค่อยๆทำ ชัดเลยครับ ค่อนข้างที่จะ
จางเนาะ
สีอ่อนกว่า
<laughs> อาจจะอ่อนจางกว่าเพื่อนเลยนะคะแล้วก็ตั้งทิ้งไว้15นาทีนะคะถึงจะมาอ่านผลเทียบกับแถบตรวจตรงนี้ใช่
พอครบ 15 นาทีปุ๊บคุณเหมียวเขาจะมีในนี้ คือเราจะแถมไปให้ในกล่องกันแล้ว
ถูกต้องค่ะ
เป็นเขาเรียกว่า แถบสีแสดงปริมาณสารไมทราไจนีนนะครับ
สารไมทาไจนีน
ถ้าสังเกตดูดีๆนะครับ เราจะมีตั้งแต่ 0 ถึง 300 เลย
ค่ะ
มันคือหน่วยมิลลิกรัมต่อลิตรถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะมิลลิกรัมต่อลิตรค่ะนอกเหนือจากเนี้ยการตรวจตรงนี้เนาะอย่างที่เราแจ้งไปว่ามันเป็นการตรวจแบบคัดกรองหรือว่า screening นะคะถ้าอย่างกรณีที่บางท่านอยากตรวจละเอียดก็ต้องเอาไปส่งตรวจแลบที่เป็นหลักการ HPLC อีกทีหนึ่งค่ะ
ซึ่งก็คือหมายความว่าของเราอะตรวจได้เบื้องต้น ถ้าคุณอยากได้ข้อมูลลึกเนี่ยคุณค่อยไปตรวจแลบอีกทีนึง ขออนุญาตทิ้งเซ็นเซอร์ไว้ 15 นาที แล้วเดี๋ยวพวกเรากลับมาครับ โอเค ครบ 15 นาทีแล้วนะครับที่เราทิ้งเซ็นเซอร์ไว้ และต่อไปเป็นขั้นตอนสำคัญของการตรวจครั้งนี้แล้วครับ ก็คือการเอาเซ็นเซอร์ที่ได้เนี่ยมาเทียบกับตารางสีที่เราใส่ไว้ให้ในกล่อง
ถูกต้องค่ะ
เริ่มจากร้านที่ 1 ครับ
ร้านแรกนะคะเราเทียบจากสีเขียวนะคะ
เข้มกว่าแน่นอนครับ
เท่าที่ดูก็น่าจะได้ประมาณ90หรือ120โดยประมาณนะคะเลย
ร้านที่ 1 นะครับ 120 ครับ
มิลลิกรัมต่อลิตรร้านที่2 นะคะ
ต่อมาร้านที่ 2 นะครับ ขอดูด้วยตาก่อน
เข้มมาก
ค่อนข้างเข้มเลยนะครับ โอ้โห
ท่านี้ให้ 270เลย
คุณเหมียวบอกแทบ โห
<coughs> เข้มมากนะคะ
270 เลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ร้านที่ 3 นะครับ
จริงๆร้านที่3ก็พอๆกับ ร้านแรกเนาะ ก็ได้ประมาณ120
ประมาณ น่าจะประมาณ 120 ใกล้ๆกันเพราะฉะนั้นร้านที่
ใช่ค่ะ
3 ก็เป็น
120
120 ครับ เรียบร้อยแล้วครับ และตอนนี้เราได้ผู้ชนะแล้วนะครับ นั่นก็คือร้านที่ 2 ครับ
ค่ะ
แล้วก็ได้ค่าไมทราไจนีนสูงถึง 270 เลยนะคุณเหมียวครับ
อืม
จริงๆ เมื่อกี้เราสังเกตจากตาเปล่าอะถ้าคุณผู้ชมเห็นกับเราอะก็คือเขาจะเห็นแล้วเรามันเขียวเข้มกว่าปกติมาก
ถูกต้องค่ะ
ไม่แปลกใจเลยครับที่เขาจะมีสารไมทราไจนีนในใบของเขาค่อนข้างสูงทีเดียว
อืม
และแน่นอนเลยครับ นอกจากนี้นะครับ หลังจากที่คุณผู้ชมหรือผู้ชมทุกท่านได้ดูมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าสนใจล่ะ อยากไปตรวจเอง อยากสั่งซื้อสั่งได้ที่ไหนครับคุณเหมียวครับ
ก็สามารถติดต่อนะคะบริษัท มาสเตอร์ แล็บ ได้เลยนะคะ
เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ใต้ description นี้
ใช่ค่ะ
นะครับถ้าใครสนใจนะครับ
ใช่ค่ะ
กดแล้วโทรหา call center สั่งได้เลย
ใช่ค่ะ
แอบบอกนิดนึงมีโปรโมชั่นพิเศษ
ใช่ค่ะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำนะคะอย่างละเอียดนะคะตลอดเวลาเลย
แนะนำ ที่สำคัญเลย ตอนนี้เป็นเจ้าเดียวในประเทศไทย
ถูกต้อง
ที่สามารถตรวจโดยชุดเริ่มต้นอย่างนี้ได้ แต่ห้องแลบมันมีมาก่อนอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
เราคิดค้นเพื่อให้ราคามันย่อมเยาลง
ใช่ค่ะ
ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณแขกรับเชิญพิเศษนะครับ คุณเหมียวขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณเหมียวจริงๆเลยนะครับ เพราะว่ารายการเราปกติไร้สาระมาก วันนี้คุณเหมียวมาเลยดูมีสาระ
<chuckles>
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชม ถ้าไม่ได้คุณเหมียวเนี่ยผมกลัวออกทะเลแน่ๆ
ยินดี <chuckles>
นะครับ โอเคงั้นขออนุญาตคุณเหมียวอยู่กับผมปิดรายการกันก่อน
ค่ะ
นะครับ
ได้ค่ะ
โอเค ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ดูกันจนจบนะครับ ถ้าสนใจยังไงสั่งมาได้เลยเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ วันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ข้างหน้า เราจะไปรีวิวอะไร ค่อยมาพบกับพวกเราอีกครั้งใน Review Go Saw สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ